สวัสดีครับ กับผมนาย Kavinkit Wiraphan รหัส 6310101002 สาขาการประมง 2 ปีครับ ทักษะที่ 4 การสร้างความผูกพันของพนักงานในองค์กร ในเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงเรื่องความผูกพันในองค์กร สอนให้รู้ว่าองค์กรต่างๆ ก็ให้ความสำคัญและมุ่งพัฒนาความสัมพันธ์สภาพแวดล้อม บรรยากาศในการทำงาน หรือแม้แต่รูปแบบในการบริหารจัดการด้านทรัพยากร บุคคลที่จะยกระดับความผูกพันต่อองค์กรของพนักงาน การที่จะพัฒนาความผูกพันในองค์กรนั้นให้ดีขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนที่ดีในองค์กร การพูดคุยที่มีเหตุผล รวมถึงเรื่องการยอมรับในเสียงส่วนมาก และข้อตกลงในระหว่างบุคลากรและพนักงานด้วยกัน เมื่อมีกฎระเบียบที่เห็นต้องปฏิบัติกันแล้ว ก็ต้องสร้างความผูกพัน โดยกำหนดกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพที่สำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นองค์กรแบบใด ผู้บริหารจะต้องเป็นตัวเชื่อมในการทำงานของพนักงาน เมื่อนำสิ่งเหล่านั้นมารวมกันแล้ว ก็จะกลายเป็นโครงสร้างการบริหารที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายสูงสุดในอนาคตต่อไป ความรู้ที่ได้นะครับ จะเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ในหน้าที่การงานในอนาคต เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานครับผม ครับ